ไป
ที่เขาเลย
เขาแม่งได้ดิวงฟ้าเนี่ยไม่มีซ้ำไหนบักค่านี่
ไอ้หมอดีใจหมอ
ราคาดาวนึงราคาดาวนึงไปจังหวะดีละ จังหวะดีละเขากำลังได้เปรียบเนาะเอามันดาว3-3เนาะไป
เย็บยังของเจ้าว่าข่อยก็ยิงมันบ่ตาย
มันด่าหนึ่งแล้ว
ดาวนึงดาวนึงแล้วตัวนึง
ไอ้เจ๊มันปั๊มยา
ยัง
ดาวสอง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 
ดาวสองน่ะ
ตัวนึงอยู่หลังเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
นั่นละนั่นละ
บาชุบมีนะบาชุบมีนะระวัง
นั่นไปแล้ว
ตัวนี้อยู่บ้านไม่เนี่ยนายเนี่ย
ไปขามันเองไปขามันเองเนี่ย
เอาหัวแตกอีวึง
เขาต้องหัวหลอนเขาต้องหัวหลอน
ยังหัวร้อนยังหัวร้อนเลยโอ้ สู้เขาบ่ไหวกันยอมรับแหละของแบบนี้
ดู ไอ้ที่ได้ที่เอาเมียเขาหน่อยไกลต้องเขาให้ได้
เขาวนเล่นแถวนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวหักขานหน่อย วงฝูวงฟ้าเลยประมาณ800,000 ตัวเลยวงฟ้า
ลงผ่าสองตีอ่ะ
ใครว่าเขาได้ไกล
หลายบ่วงฟ้าหลายบ่
สองตีอ่ะ
บ่ ดีแล้วดีแล้วเขาแถวนี้แหละ
ต่อไปก็ แย่สู่เขาไปได้
เขาฟาร์มก่อนไหมเขาฟาร์มเหรียญก่อนเขาฟาร์มว่ะ
นั่นน่ะเขาหาของมางานเขาก่อน
หาหลายๆหาหลายๆกันเก็บเหรียญไปจาก3,000หาของฟูบ่เนี่ยแมนไปฮอดตายให้เขาบ่เนี่ย
เออ
สวย
ดีแล้ว
แมนหาหลายๆแมนไปแล้วตายให้เขาเลยแม่งเก็บเหรียญไปให้เขาเลยกู
ว่าไปทีมแชร์ให้เขา ทีมแชร์แม่งเอ้ยมาบนามาเลย
เอาเหรียญไปถวายเขาหน่อยไกล
เหรียญเลยสไนด์อะตัวเหรียญไหมไอ้บอเหรียญวะ
ถ้าบอก
แต่มีแต่กินอัตราหนึ่งข่อยสิเรียนอยู่ในสนใน
ไอ้เหรียญธรรมดา พันล้ำไปใส่ไอ้ถามหากันบ่พันล้ำอยู่นี่บ่ได้ไปใส่ดอกนั่งอยู่นี่
อยู่ข้างๆแล้วมันชนตีอยู่
มันนั่งอยู่นี่แหละข้างออกบ้านเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้แบบนัดเด็กไงนายยิน เฟียอยู่ตอนไหนกำลังเฟียอยู่แม่นอนบ้าน
เงินหาเงินอยู่
ฮะเฟียอยู่แม่น
ช่วงนี้
แล้วสิ แย่งกันเอาเมียเขานะ
แม่น
โอ้ มันมีดอกไอ้ จะเมียเขามาแย่งขึ้นก่อนอ่ะ
เออ
ว้าว
ว้าว ดีแล้วหลายอันบ่หลายบ่เลยเด็กน้อยบ่ควรรู้แล้วเด็กน้อยหลายอันตัวยังเด็กน้อยอยู่หลายอันเว้าไปตัวแล้วใจแตกไงอย่างไรไปอยากเว้าหลายเนาะบ้านเนาะ
หาตาบ่ดีหรอกนักกีฬา
ของแบบนี้มันบ่รู้ก็ดีนะ เด็กน้อยแล้วใจแตกก็ว่าอ้ายอันห้าอย่างเงี้ยเว้าหยังวะอยู่
พอเรียนได้เรียนเนี่ยเรามีกระเป๋าเลยเนี่ย
โอ้
พอเรียนให้
พอจังไหนไว้ซุบอยู่
ไม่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 มีพี่ไม่มี
ไม่มีไม่มีพง
อย่าพึ่งใจเย็นนะตึงเอาตึงเอาวงฟ้ามีหรือเปล่าเนี่ย
ว่าวไทยใส่ได้
วงฟ้า ไปวงฟ้าวงฟ้าระวังนะ
ไอ้ไก่จอไทยไหนไก่
อ๋อไทยซื้ออยู่แล้วปกติก็ว่าอยู่แล้วเนาะว้าว
ปีหนึ่งบ่แต่พร้อมประมาณความหมาย
วงฟ้าวงฟ้านะ
มาดูพี่ผมมาไปยิงกันอยู่
เออวงฟ้างัดกันอยู่ไอ้วงฟ้าบวกกันอยู่
ไม่งั้นมันทื่นกันอยู่ใจเย็นไอ้กอดึงอยู่เนี่ย
ผมกับกองเหมือนกันเนี่ย
วนลอยมาได้ป่ะวนลอยได้ป่ะเฮ้ย ไป
ที่เขาเลย
เขาแม่งได้ดิวงฟ้าเนี่ยไม่มีซ้ำไหนบักค่านี่
ไอ้หมอดีไอ้หมอ
ราคาดาวนึงราคาดาวนึงไปจังหวะดีละ จังหวะดีละเขากำลังได้เปรียบแล้วเอามันดาว3-3เนาะไป ว่าไงว่าไง ราคามีอีกไหม
ฟังเครื่องดีเครื่องดีฟังเครื่องดีมิโต
พบศัตรูแล้ว
ทิศ210ทิศ210 เฮ้ย
มันออกบ่มันออกบ่
นี่ใต้บ้าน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 120 120 SE อยู่ไป100ไป แตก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 คุณไหมล่ะ เข้าในเงียนแล้ว
พี่ดาว
โอ้มีตัวขึ้นมาเงียนก๊อต
ในเฮือนบักหลายตัวเลยในเฮือนบักหลายตัวเลย
ดาวดาวพี่ดาวดาว
เอ๊ะ หมอมันแล้วน่ะ
ในเฮือนหลายตัวมากเลยดิ อยู่ใสอยู่ใส
เออขอเจ็บหลายขอเจ็บหลายขอเจ็บหลายแป๊บนึงนะ
เจ็บอยู่พี่เราจะพี่ไอ้หมอฟังเหรอพี่
หลายตัวใกล้หลายตัว
ตาย
มันโดดขึ้นไปมันโดดขึ้นไปมันโดดขึ้นไป
ตายตายสอง
บักโดดขึ้นไปตายบักโดดขึ้นไป
ตายสองตายสองไอ้ตายสอง
แต่ยังเหลืออยู่เหลืออยู่
มันตายสองนะมันคนละที่นะ
ใส่เยอะบักนั่นนะ
ดาวเลยไกลมาห้าเจ็บแห้งมาห้าเจ็บแห้ง
เจ็บแล้ว
เจ็บคือบ่บอกอะ
พี่เจ็บแล้วพี่
ดาวแล้ว ชุบอยู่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  มองดีดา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  ชุบอยู่บาน เจ็บแห้ง
เจ็บอย่างของเจ้าว่าข่อยก็ยิงมันบ่ตาย
มันด่าหนึ่งแล้ว
ดาวนี้ดาวนึงเหลือตัวนึง
มันเจ็บมันต่ำยา
อย่างเจ็บอย่างข่อยยิงบ่
ดาวสอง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 
ด่าสองน่ะ
เกือบข่อยตายเนาะไฟแบงข่อยยิงได้60 70ยังบ่ตาย
มันดาวมันเจ็บแห้งมันถึงยิงหัวไปแล้วมัน ต่ำยามันชั่วโมงกี่ ตาตายเอสปอบ
มีสติมีสติมีสตินะไม่งั้นคุณจะเป็นบ้าจริงๆนะเอาดีๆมีสตินะ
ชุบแน่ชุบแน่ไกล
300 เหรียญ300 เหรียญ
แต่ก็มีสองข่อยนี่
สวย
เอามาเอามาไง สวมบอกแป้งอยู่ไหน
หาปืน
เขาศพ
สูงข่อยมีประมาณ600มั้ง
เขาศพมันนี่
ไอ้ศพไม่แบ่งเดี๋ยวคู่ตัด
สวย บอกนะเมื่อกี้มันยิงปอปากนะมันยิงเงายิงเงานะ
ไอ้ไก่มี M4 1ใบ M4 0ก็ได้
บอว่ะหาน้ำศพดิไอ้วะศพไหลอยู่นะไอ้บอสได้เข่าศพเลยนะ
ผมว่าจะเก็บ
ตาไล่บอสได้เก็บเลยครับ ตาไล่กับบอสได้เก็บเลยเดี๋ยวศพบางนี้กับบอสได้เก็บหลอดเลยเนี่ย บางนี้ M14 2เนี่ย ปาก
14ข่อย
บอ
โอ้ที่
14 3
บางนี้ M14 2บางนี้ M14 1เดี๋ยวตัว M14 ซุ่มเนี่ยโคตรหลายเลย เดี๋ยวหลังคาบอสได้เก็บตาไล่เลยอ่ะ โอ้ศพหลังคาโคตรหลาย
มีว่า
เอาแม็ก3เสียว่ะ
เขาเคยเป็นบ้ามาก่อนอีกก้อนเด้อมูทักมาครับผมดีแล้วล่ะ
พี่ พี่ไอบอล พี่ไอ้บอพี่
ว่าแบ่งกับข่อยก็ได้นะไอ้ว่าข่อยมี7
ตรงมากเลยพี่
เดี๋ยวทำดีบาน
ผู้ใดมี M4 ตอนนี้ข่อยขอบคุณมากๆเลย
ตัวเล่นปืนอื่นก็ได้ตัว
M4 0 ก็ได้ M4 0ก็ได้ M4 บ่แต่งก็ได้เอาไอ้บ่อะแบ่งกันเด้อ
บ่คือบ่มีก่อเลยวะ
นี่เด้อนี่เด้อไอ้บ่เด้อมาแบ่งกันเด้อ
กอสองก็บ่มี
ข่อยอยากได้ M4 แฮงตอนนี้ข่อยอยากได้ M4 แฮง M4 ไปใส่เบิดวะ
จะอยาก มันบ่มีเลย
โอ้โห แลกในตู้มันจักเหรียญวะไอ้
เหรียญเดียว
บ่รู้อ่ะ
ไว้มีชิปอยู่3อันความหมาย
M4 1 M4 1ศพดิ
แต่
เนี่ยบ้าน
แลกแล้ว
ไปเขาเนี่ยในศพนี่นะบานนะ
สวยครับ
วงไก่วงไก่ไกล
อย่าที่อย่าที่
ทำดีบานทำดี ถึงหัวตูนี่ก็แม่นเนี่ย M4 เนี่ย
ไป
สวย
ชิปคนเดียวอันนี้น่าไกลเอาวะ
ดาวซุปโมยดีนะแม่น ระหว่างมีคนทักมามักเฮาแต่เฮาไปมักผัวเขาเฮ็ดจังไดดีกันบ่
ชิปเหลืออันนึงนะไกลเอาไว้
เขามักผัวเขาละดีแล้ว <laughs> เพราะว่าเขามักเขาเขาบ่ได้มักอ่ะมันก็
จาก เอ็ด
บ่มักอ่ะเข้าใจบ่
เก่าไว้
ไกลเอาชิปบ่ไกลเอาชิปบ่
มันบ่มักอ่ะ บ่ไอ้บ่ชีพไอ้
ไอ้แบงไอ้แบงไอ้แบงเอาบ่ไอ้
เอเล่น M60 ไอ้เล่น
ก็เต็มแล้ว
ไอ้พี่
เหลือนะชิปเหลือหนึ่งอันนะ
ผมหยัง แม่น
ยาสามแม่ยาสาม
เขามักผัวเขา เนี่ย แต่ว่ามีคนทักมามักเขาเนาะแต่ว่าเขาบ่ได้มักเขาเพราะฉะนั้นเขามักผัวเขาดีแล้วล่ะ
พี่ข้างในมีตัวพี่ข้างในมีตัวพี่ มีตัว
ผู้สาว
มีตัวอยู่คนเดียว
เพราะว่าเขามีความสุขไง ไม่บ่สั่น กูขึ้นแนะนำเขาไปทางจังสั่นวะโอ้เนาะ
นะไปว่า เรียบร้อย
ตัวพี่เป็นไรพี่
ใจเย็นใจเย็นอยู่ใกล้ๆไอ้ไว้ได้สัวไอ้ซอยบ้านวะ มายังมันอยู่แถวไหนบอกไหนบอกทิศเนี่ยมันอยู่
บ้านโดเรมอนสองสั้นข้างหน้าคอย
อันวงชุบเนี่ยวงชุบคืออย่างไรวงชุบคืออย่างไรวงชุบอ่ะ
มองใช่
ไกลซ้ายมือมีโตไอ้ซ้ายมือมีโตหลังกกไม้ตีหนึงเลย
โอเคยิงมันเนี่ยยิงมันเนี่ย ยิงแม่บานยิงแม่บาน
สาวนึง ไกลผมจะตาย
เขาไปดาวไปหนึ่งพี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สองไอ้ดาวสอง
โคตรเจ็บบานล้างเขาล้างเขาบานล้าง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 
โอ้ผมตายเปิด
ดาวระเบิดเจ้าของกันเนาะคือซัวแต่บาน
ยิงยิงเอาตายที่เนาะซอยเนี้ย เอาซอยเนี้ยกกไม้ทิศอีกกไม้ทิศอี
มาเคลียร์หลังนะมามึงหลังนะ
ทุบผมได้นะ ทุบได้ทุบได้ทุบได้
เดี๋ยวเปล่าใส่ขวาใส่ขวาชุบได้ยังไงเฮ้ย บ่ได้บ่ได้
กกไม้ทิศอีกกไม้ทิศอียิงมันไปเนี่ยไปแบง กกไม้ทิศอีพวกเจ้าท่อเอาตัวต้นบ้านก่อนเนี่ยมันทุบกัน
อยู่บ้านนี้
โอ้คนนี้ดาวสองเลยจะตาย
บ่ได้บ่ได้ ใจเย็นเย็นบานบานบานใจเย็นเดี๋ยวไอ้เอาบ่เป็นหยังได้อยู่ได้อยู่
บ่ทันได้บ่ทันบ่ทัน
ทัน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  พันยาไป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 
นี่ของละจบละ
มันมีพี่มัน
ขวา เอาหน้าขวาดึงกันจบแล้ว
มีพี่
มันไปสะพานตัวนึง
มันมี ดาวแล้วพี่
ได้จอซอย
ดาวแล้วพี่ดาวแล้ว
อันอยู่จังหวัด
โอ้โห ย่ำหัวจอยิงอ่ะ นะพอบอกยิงพอยิง
บางนึงคือสะพานบางนึงคือสะพานนะบาน
เอาตัวบนเอาตัวบน
สะพานเรา
มันต้องเอาทีละทางไงมันต้องเล่นทางขวา
ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยไป โอเคบักป้อมบักป้อมบักป้อม
วอศูนย์ไอ้วอศูนย์ไอ้ไก่ตายว่าเล่นนักอยู่แล้ว
โอเคมันมีตัวอยู่สะพานเขานี้ก่อนมันมีตัวอยู่สะพานยิงมา
เขาเล่นได้อยู่นะมันโดดมันโดดมันโดด
เขาเรียนได้
ดาวอ่ะ
ไปดักบักสะพานบักนี่เย็น
ใจเจ้าเบา อันกระสุน M79 มาบ่
จะได้ไปตายนะสะพานมีตัวนะจะได้ไปตายไปพาดักเอาสะพานคืนไปดิห้อง
ผมไม่มีอย่างเลยนี่ผมอยากกล้องเดียวไอ้วอศูนย์
อัน มีไผเก็บกระสุน M79 มาบ่
บ่
บอ
ไอ้บอยพี่ไอ้บอยมี15 ลูกเอาไหม
เอามีอยู่สี่อยู่เอาอยู่
มาเอาเอ็มมาแบ่งให้หน่อยดิ
อ่ะพี่ตรงนี้พี่
ปาในบานก่อนนะ
แบ่งให้ทีมก่อนให้ทีมก่อน
ได้ดักบนนี้ก่อนตึงเอาตึงเอา
เอาไปให้หมู่บ้าน
วิ่งมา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 หากัน
แม่นมากผัวเขาเราใจแล้วอุ้ย
แล้ว
สาวเปรี้ยวถือใจเบิ้ลคักเนาะสาวเปรี้ยว
แบ่งพี่แบ่ง
แต่พี่ดักเนี่ยดักบีมาบักปอบมันจะแหลมมาทางนี้แหละ
สวยทำดีนะไอ้ว่าเขาเนี่ย
มีบีมาแน่นอนมันจะมาซุปนี่บักนึงเนี่ย
ไม่เมื่อกี้งวกยิงซ้ายนิดเดียวมันก็ตายหมดแล้วนะ
มันหยุดทิ้ง
งัวกูแล้วงัว
<laughs> ไม่ง่วง ง่วงด้านซ้ายหรือด้านขวาล่ะ ซ้ายหรือขวา
ทำไมพี่แบงค์ไม่งวกซ้ายมายิงสอยน้องเลย
งัวเอ๊ะอยู่บ้านโดนหมดเลย
ใช่ไหม เมื่อกี้พี่ไก่ยิงสอยน้องเลยนะ เฮ้ยมันโดดล่มสองตัวตัวนึงบ้านเอว
พบศัตรูแล้ว
บ้านเขียว
แสดงว่ามันมาชุบกัน
พบศัตรูแล้ว
อีกตัวนึงอยู่หลังเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
นั่นละนั่นละ
บ้านชุบมีนะบ้านชุบมีนะระวัง
นั่น ละ
ตัวนี้อยู่บ้านไม่เนี่ยนายเนี่ย
ไปขามันเองไปขามันเองเนี่ย
เอาหัวแตกอีวึง
มันไม่มีปืนไปเก่งครับ
โอ้อีหวึงอีห่า ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอีห่านี่โอ้
เอาไอ้มันตายแล้วบ่
บ้านระวังอาจจะมีมูวันแถวนี้ระวังอาจจะ
มันตายสองแล้วบ่
เจ็บแห้งเจ็บแห้งอีห่านี่เจ็บแห้ง
ให้ระวังได้
ไอ้ว่าอาจจะมีตัวน้ำบานมึงดีบานซ้อมง่ายนะบาน
ไกลเอาหลังมันไกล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 เฝ้าขึ้นมาไอ้
ขึ้นมานะขึ้นมา ใจเย็นใจเย็นเหลือไอ้เบิร์ดแล้วเหลือร้อยเดียวอย่าตายอย่าตาย
จะตายแล้วตายคอยเลี้ย
พี่ได้ลงพี่ได้ลงสองตัวพี่เชื่อหน่อยพี่ มาไกลแล้วพี่เชื่อหน่อย
อยู่ใส่บาน
อยู่หมกอยู่ฝั่งหน้าพี่แบงค์
พบศัตรูแล้ว
อันนึงไปซอยเขาก่อนไปซอยเขาก่อนซุมนี่มันบ่ไหว
เมื่อกี้มันเรียนใจว่าเมื่อกี้วะแต่น้ำกรดมันมาไวๆแม่เสีย เดี๋ยวไอ้ว่า เดี๋ยวค่อยไปดึงก็ได้ไอ้เอ้ยใส่ไอ้
ตู้ชุบตู้ชุบตู้ชุบจอยได้ไอ้วะเขา
เอาย่อย
บ่ตายบ่ตายหลังอัน ตู้ชุบหลังตู้ชุบ
ขออ้อมเองไอ้ขออ้อมเอง มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่
มันดึงระเบิดใส่ไอ้บ่เฮ้ย
ดาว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 
ตัวดึงลงไปอ่ะหลังตัวเห็นป่ะ210อ่ะ210นี่เนาะมาร์กจุดอยู่
0200
ลาดกูบักปอบ
ผมงวกไม่ทันเลยนะ
อย่าตายบักนั่นโอ้ยรัว กูต้องชุบอีกแล้วอย่าให้ยากไอ้ดูไรไปเอง
ยาหนึ่งกล่องพี่
แป๊บนึงซุปกันแน่ซุปกันแน่ซุปกันแน่ไอ้เจ็บ
อยู่ทั้งเขามีอีกอะ
สูคือบอส
ขอยาเนี่ยขอยาเนี่ย
แป๊บนึงสูคือบอสสูบหมูซุปที่กูยังเงืดอยู่เด้อย่าเฝ้าแลนไปบักแม่งมานี่คน มันที่ตายอย่าเฝ้าแลนไป
เฮ้ยมี ผู้ใดตายตรงไหนว่ามีผู้ใดตาย
บ่ตายยังไงหมูตายยังซุปนี่ บ่ตาย
ไปดึงแล้วมั้ยนะ
ใช่ไหมพี่ผมเก็บของกันพี่
อ้อมแปดตัวนะเอ้ยตัวอยู่ฝั่งน้ำมันไอ้
พี่ไปเอามีพี่ไปเอามีพี่ไปเอาพี่ไปเอามีพี่ผมมี
หน้าดาว น้ำมันตาย น้ำมันตายได้ไอ้
โอเคโอเคใจเย็น
พี่ไปเอาตัวผมมีพี่
โอเคโอเค ไอ้ผมมีไอ้วอลเล็ตไอ้ผมมีไอ้วอลเล็ตเนี่ย
ผมเก็บของไม่ได้พี่ อยู่ผมอยู่บนบ้าน
ไอ้ผมมีไอ้วอลไอ้ผมมีไอ้วอลบาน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 มาเจาะล่างบาน
พี่บนบ้านเลยพี่ ตองชาร์จอ่ะ
ป้าบอกเคลียร์ป้อมอาจจะมีไอ้
มันดักเลยพี่มันดักเลย
นี่ป้อมป้อมป้อมนี่ป้อมนี่
ดักหน้าประตูเลยพี่
พบศัตรูแล้ว
ป้อมป้อมนี่ป้อมนี่
คุณป้อมคุณป้อมคุณป้อมน่าจะมี
พบศัตรูแล้ว
เออเสาไฟดิเสาไฟดิเสาไฟนี่
แค่นี้พอไอ้บ่เห็นนะ
มีบ่เห็นอะไรอยู่หลังอะไรอันเสื้อไอ้รวด
เฮ้ยบ้านเอาบ้านเอล
ตัวสีได้ดีอัน
ฮัลโหล
เสื้อไอ้ตัวสีได้ดี
บ้านเอลมีตัวฮัลโหล
เหลือไม่ได้เอาตัวเดียว
บนบ้านเอลเลย
สวย นะ
อยู่ร่างดีอยู่ร่างดี
ไอ้ว่าสวยว่ะอกหักปอบเนี่ยมันบ่ดีแล้วล่ะไม่งั้น อย่าอกหักอย่าอกหักมันบ่ดีมันบ่ดี
เอาขากันพอดี
นะ ต้องควบคุมทีมนี่ยากแค่อย่างไรเขาก็โคตรได้กูสี่โบยสี่ใบเอาไปไปตรงนั้นไปตรงนี้นะเออ
โอ้โห แอสซิสต์ตัว
ทำดีทำดีค่อยเป็นไปค่อยเป็นไปทุกอย่างมันค่อยเป็นไป